ผมวันนั้นเขาถามว่ามีทหารแล้วได้อะไรตอบไหม ได้ไม่ได้เลย อย่างน้อยก็มีทหารได้คือทหารเขาเอาชีวิต ชีวิตเขาเนี่ยทุ่มเทรักษาแผ่นดินผืนเนี่ยห้าแสนก็เราเว้นไว้ให้พวกหมาหมาหมาเนี่ยพูดอยู่ไง ผมอยากจะพูดอย่างนี้เนี่ย วันนี้ผมเบรกไม่อยู่จริงเพราะมันถามผมทุกวัน เขาตายไปเท่าไหร่อ่ะ เขาตายไปเท่าไหร่เขารักษาแผ่นดินเท่าไหร่ไม่ยังบอกว่ามีทหารไว้ทำอะไร
ทหารไทยเอากับกูไหมไอ้คนไทยเอากับกูไหม เออเอาสักตั้งดูไปเลย มันทำไมถึงยากตั้งแต่ดินแดนชายแดนมันพูด
ของเลือด ของความข้างแค้น และการผูกใจเจ็บไปชั่วชีวิต ทั้งชาตินี้และชาติหน้า พี่น้องชาวไทยที่รัก ในวันหนึ่งข้างหน้า เรา จะต้องเอาปราสาทพระวิหาร กลับคืนมาเป็นของชาติไทย
ควายเขมรปกติเนี่ย ขึ้นเขานี่ไม่ได้เลยวันนี้ควายเขมรเดินผิวปากเดินบนถนนลาดปูนขึ้นเขาวิหารน่ะ
ไทยไม่ยอมลบหลู่ลงแต่ยกมาไว้ที่นี่
ไหนล่ะ อ่าเขาทับซ้อนของเราแล้วก็ของเขาเขาถือเป็นของเขาด้วยหรือเปล่า อ่าเขาสั่งมาสั่งมาสั่งมา
ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กองทัพเวียดนามนำกำลังทหารจำนวน สิบสี่ กองพล หรือประมาณ สองแสน นาย เข้ายึดประเทศลาวและกัมพูชา พร้อมประกาศจะเข้ายึดประเทศไทยด้วย จนกองทัพไทยสมัยนั้นต้องจัดกำลังผสมตรึงกำลังตามแนวชายแดน ตั้งแต่จังหวัดตราดจนถึงจังหวัดอุบลราชธานี แต่กองทัพเวียดนามก็ไม่สามารถปฏิบัติการได้สำเร็จ เพราะถูกกองทัพจีนนำกำลังเข้ามาปฏิบัติการทางตอนเหนือ จึงถอนกำลังบางส่วนไปสนับสนุน แต่ยังคงกำลังไว้ในชายแดนกัมพูชาและลาว กองทัพเวียดนามร่วมกับกองทัพเฮงสำรินนำกำลังสองกองพลเข้าควบคุมพื้นที่เนิน ห้าร้อย สี่ศูนย์แปด สามแปดสอง บริเวณช่องบกทิวเขาพนมดงรัก เพราะเป็นยุทธศาสตร์สูงคม มีเทือกเขาสูงชันและป่ารกทึบ ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กองกำลังสุรนารีกองทัพภาคที่สอง มีนโยบายผลักดันให้กองกำลังต่างชาติที่รุกเข้ามาในเขตแดนไทย โดยใช้กำลังจากกองพันทหารราบที่ หนึ่งหกสอง กรมทหารราบที่ สิบหก กองพันทหารราบที่ หกศูนย์สาม กรมทหารราบที่ หก กองกำลังทหารพรานจากค่ายปักธงชัย และ